สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัด ศรีสะเกษช่างหยัด NSR เหมือนเดิมครับผม ก็ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษออกจากตัวเมืองมา10กิโลนะครับ ไม่เกิน12นะครับตีไป เผื่อๆไว้ นะครับเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพจ TikTok Facebook ส่วนตัวแล้วก็ YouTube Channel ช่างหยัด NSR ช่างหยัด NSR ซิ่งนะครับ ก็เข้ามา รับชมติดตามได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีกำลังใจจะได้มีพลังทำคลิปสนุกๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ เคลียร์งานออก ให้มันเหลือบางๆก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ความรู้แยงเสื้อไล่ระบบไฟอะไรต่างๆทำให้หมด นะครับตอนนี้งานยังเยอะอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ งานยังเยอะอยู่นะฮะก็ในร้านยังเต็มอยู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้ก็เป็น nsr150sp นะครับลูกค้าจากอุบลราชธานีพี่ชายใจดี นะครับที่ไว้วางใจ คันนี้ลูกค้าส่งมาให้คันนี้ลูกค้าขนมาเองเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ไว้วางใจให้ร้านผมดูแล รถให้นะครับ ก็คือ ที่คุยกันกับ ลูกค้านะครับพี่ชายใจดีจากอุบลก็ทำสีโครงนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดจุดเสียต่างๆ ส่วนชุดสีไม่ต้องทำนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ก็ทำเครื่องโอเวอร์ฮอลไป ซ่อมเฟืองตั้งโซ่อะไรต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรไปบ้างนะฮะ ว่าใช้อะไรตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมเอามา เอารายการมา แจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบนะแป๊บนึง โอเคนะครับก็คันนี้ที่ทำไปนะครับที่ทำไปเริ่มเลยจากตัวเครื่องกันก่อน นะครับตัวเครื่องก็จะมี ชุดก้านสูบนะครับสลักสูบ ลูกปืนปลายก้านนะครับลูกสูบแหวนกิฟล็อกนะครับกิฟล็อกสลักลูกปืนข้อซ้ายข้อขวานะครับชุดแผ่นคลัตช์ นะครับแล้วก็แผ่นเหล็กด้วยนะครับแผ่นเหล็ก5แผ่นแผ่นคลัตช์6แผ่นนะครับ แล้วก็ คันนี้บูทยางนะครับบูทยางแกนสตาร์ท โดนเจือนมาโดนตัดมาก็เปลี่ยนใหม่นะครับเบิกใหม่ นะครับก็ ไม่แพง100 กว่าบาทนะครับแล้วก็ลูกปืนราวสเตอร์ซ้ายนะครับ ลูกปืนราวสเตอร์ซ้ายลูกปืนราวคลัตช์ นะครับ พูดผิดลูกปืนกดคลัตช์นะฮะลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็ลูกปืน balance ซ้ายขวานะครับแล้วก็แกนสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็แกนเตะเกียร์ นะครับ แล้วก็สปริงด้วยนะครับมันมาครบชุดนะครับ คันนี้ก็จะโทรมหน่อย อันนี้จะ ใช้อะไหล่เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ฝาปั๊มน้ำนะครับ ฝาปั๊มน้ำผุนะก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็น็อตเขี้ยวยึดชามคลัตช์นะครับ แล้วก็ชุดซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำซีลข้อขวาซีลข้อซ้ายซีล balancer นะครับ ซีลแกนสเตอร์ซีลแกนสตาร์ทซีลแกนเกียร์นะครับ ซีลขาคลัตช์ซีลปั๊ม2 ทีซีลแกนวาล์วซีลวัดรอบนะครับ แล้วก็ไปกินชุดใหญ่ นะครับ แล้วก็จะอะไหล่จุกจิกก็น้ำมันเครื่องหัวเทียนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องนะครับ แล้วก็จะมีทำซ่อมเฟืองตั้งโซ่นะ นี่ซ่อมเฟืองตั้งโซ่ เดี๋ยวผมให้ดู ซ่อมเรียบร้อยแล้วอาจจะประมาณนี้ก็เฟืองก็จะเต็มนะครับ สวย นะครับคันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะ ซ่อมเฟืองตั้งโซ่นะลูกปืนด้วยนะครับ ลูกปืน เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ ลูกปืนเพลา ล้อนะครับ ด้านซ้าย นะครับ แพงอยู่ตัวนี้แพงอยู่แพงมากนะลูกปืนตัวนี้ถ้าเบิกแท้ ตรงเบอร์ตรง part เนี่ยแพงนะครับ แล้วก็ ลูกปืนคอนะครับ ลูกปืนคอบนล่างนะ ลูกปืนคอตรงนี้นะครับ บนล่าง ตรงนี้นะครับ ใช้เป็นแบบกลึงนะครับ ใช้เป็นแบบกลึง จะทนกว่านะครับ ไม่ต้องปรับบ่อย นะครับ โอเค แล้วก็อะไรอีก นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค <laughs> พอดี สมุดตกนะครับ ก็จะมีลูกปืนเพลาซ้ายลูกปืนคอบนล่างแล้วก็ใส่โช้คคาบูนะครับใส่โช้คตรงนี้ ใส่โช้คคาบูนะครับ อันนี้เป็นของเทียมของแท้มันก็200 300นะครับของเทียม100กว่าบาทนะครับ แล้วก็ ซ่อมเพลาตั้งโซ่นั่นแหละที่ให้ดูนะครับ ซ่อมเพลาตั้งโซ่แล้วก็ชุบอะไหล่นะครับชุบอะไหล่ก็พวกน็อตต่างๆนะครับที่ เนี่ยนะพวกน็อตพวกอะไรต่างๆพวกน็อต ชุบนะครับ พวกน็อตพวกนี้ชุบให้นะครับนี่ ชุบทั้งคันนะครับชุบทั้งคัน ชุบทั้งคันนะครับพวกน็อต อะไรต่างๆนะครับ น็อตชุบให้นะครับ เป็นชุบซิงค์นะครับไม่ได้ชุบโครเมียมถ้าชุบโครเมียมมันจะแพงแล้วก็ มันชอบแตกด้วยนะครับ มันชอบแตกด้วยนะครับ พวกน็อตพวกนี้ชุบหมดนะครับชุบแล้วก็น็อตตัวไหนที่ไม่มีก็หาใส่ให้แล้วก็ส่งไปชุบให้นะครับ ชุบอะไหล่ทั้งคันชุบไม่ใช่เฉพาะน็อตนะครับพวกคันสตาร์ทพวกเหล็ก นี่ครับพวกคันสตาร์ทพวกเหล็กพวกขากดคลัตช์อะไรต่างๆก็ชุบให้หมดนะครับ ขาเบรกต่างๆก็ชุบให้นะครับพวกน็อตพวกนี้ ชุบให้หมดนะครับ คันนี้ไม่ได้ทำแค่สี นะครับ แล้วก็ทำสีโครงนะครับ ทำสีโครงก็จะเนี่ยฮะ นี่ครับก็จะใช้เป็นสติกเกอร์พวกสติกเกอร์พวกนี้ มันเป็นล็อตนะครับบางทีมันก็ ดีบางล็อตมันก็ไม่ดีนะครับ <laughs> สติกเกอร์พวกติดโครงเนี่ยอันนี้ผมก็สั่งเข้ามานะครับ300 กว่าบาท ครับติดโครงติดอะไรต่างๆนี่ครับ ก็ติดให้นะครับ โอเค นะครับแล้วก็พวก ทำสีฝาเครื่องต่างๆนะครับ นี่ทำสีฝาเครื่องแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วย นะครับ สีฝาเครื่อง นะครับ สีฝาเครื่องซ้ายขวา นะครับแล้วก็บูชเสาเสื้อนะครับตัวนี้เพิ่มบูชเสาเสื้อด้วยเพราะว่าบูชเสาเสื้อของเดิมมัน เสียนะครับ แล้วก็น็อตจะมีน็อตตัวถ่ายน้ำข้างในตรงใต้ฝาปั๊มน้ำ นะครับตัวนี้เปลี่ยน น็อตตัวยาวนะครับแล้วก็แหวนรอง น็อตถ่ายน้ำมันแล้วก็ถ่ายน้ำ นะครับ แล้วก็พวกตัวนี้ผมจูน ให้เต็มที่แล้วได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเป็นคาบู ผมมองดูน่าจะเป็นคาบูเทียมนะแล้วก็โทรมคาบูลูกนี้โทรมมากนะครับใช้นมหนูเบอร์ standard ใช้ไม่ได้เลย นะครับ สะดุดอ้วกน้ำมันท่วมไปหมดนะ หัวเทียนบอดไปหมดก็กลับมาใช้ ก็เปลี่ยนไปหลายคู่นะครับก็ เบ็ดเสร็จแล้วก็มาตก มา ได้ที่เบอร์คู่นี้เบอร์40กับ135นะครับ ถ้าพูดถึงว่าสเปครถ คาบู28เนี่ยใส่นมหนูเบอร์นี้บางมากนะครับบางมากๆแต่ถ้าเกินนี้วิ่งไม่ได้เลยครับสะดุดนะครับจูนหลายรอบถอดเข้าถอดออกหลายรอบเลยนะครับ ก็ เอาเท่าที่ได้นะครับเพราะว่าคาบูไม่ดีคาบูรวน นะก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไดโน่เดี๋ยวถ้าลูกค้า ตัดสินใจเปลี่ยนคาบูหรือยังไงก็เดี๋ยวขึ้นไดโน่ให้อีกทีนะครับตอนนี้ยังอยู่ นะฮะเดี๋ยวขึ้นไดโน่เดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกที นะครับ ก็ ถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนนมหนูนะครับเยอะเลย แล้วก็พวกทำสีนะครับก็จะมีหลายๆชิ้นที่ทำสีให้นะ สีปลาดาวอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ย สีปลาดาวสีเหล็ก ปังอะไรต่างๆเนี่ยนะ ครับโครงไม้ต่างๆเนี่ยสีโครงไม้ สีแผงคอล่างอะไรต่างๆนะครับก็ทำให้ใหม่ นะครับก็พวกบูทยาง บูทหม้อน้ำต่างๆข้างในมองไม่เห็น นะ จะอยู่ข้างในตรงนี้ มองไม่เห็นนะครับบูทพวกบูทพวกลูกยางตามโครงเนี่ยตัวไหนไม่มีก็ใส่ให้นะครับ แล้วก็พวกลูกยางคาลิเปอร์นะ ลูกยางคาลิเปอร์ตัวนี้ หน้าหลังมีบนล่าง หน้าหลังเปลี่ยนให้นะครับ ก็เป็นของแท้ นะครับก็คู่100นะครับไม่แพง เป็นของแท้ของเทียมก็ คู่ละ50 บาทนะครับมันต่างกันนิดหน่อยก็เลย เบิกแท้เลยดีกว่า นี่ครับ นะครับ ตัวนี้แล้วก็พวก น็อตข้อท่อน็อตอะไรต่างๆนะที่ไม่มีก็หาใส่ให้นะครับ ข้างล่างพวกนี้ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ พวกนี้ นะครับ คันนี้ถือว่าโทรมมากนะครับถือว่าโทรมอยู่นะครับ แล้วก็พวก ฟิวข้างในนี่ก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าฟิวของเดิมเขาเอา ลวดมัดมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนซีลโช้คหน้าด้วยนะครับ จากเดิมที่น้ำมันเยิ้มรั่วอันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าโช้คนี่โทรมมากเลยนะครับ มีรอยเคาะรอยอะไรมารอยงัดมาเพียบเลย นะครับแล้วข้างในก็ มัน พวกบูททองแดงบูททองเหลืองต่างๆข้างในสึกหมดแล้วนะครับ ก็เอาเท่าที่ได้นะฮะถ้าเปลี่ยนหมดก็บานปลายแน่นอนแล้วก็โช้คด้านขวาโช้คด้านซ้ายนี่คด ก็พยายามดัดให้ก็ดัดได้นิดหน่อย ไม่ได้ดัดเยอะนะครับถ้าดัดเยอะกลัวมันบกมันอะไรต่างๆนะนี่ ข้างนี้มันคดข้างซ้ายนะส่วนข้างขวานี่เป็นโช้คเทียมเป็นแกนโช้คเทียมนะครับ เป็นแกนโช้คเทียมก็ดูตรงนี้ก็ดูออกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ถ้าโช้คแกนโช้คแท้มันจะเป็นแบบนี้ นะครับพวกอะไรเนื้องานต่างๆมันจะสวยแล้วก็จะมีขีดร่องขีดอะไร อันนี้ไม่เหมือนเห็นไหมครับอันนี้น่าจะเป็นแกนโช้ค ของพวก MTX นะครับเอามาปาด มากลึงมาตัดให้มัน ได้นะครับ โช้คของเดิมน่าจะเสียหายนะครับเพราะว่า ด้านซ้ายมันก็คดอยู่ยังคดอยู่ก็มีรอยเขาดัดมาอยู่แต่ ดัดไม่ได้ 100% ผมก็จะดัดเพิ่มอีกหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ เป๊ะนะครับมันก็โช้คดัดนั่นแหละนะครับ นะครับ แล้วก็พวก สายเบรกหลังนะครับ ซีลโช้คก็โอเคแล้ว นี่ปั๊มเบรกหน้านะปั๊มเบรกหน้าก็เบิกเพราะว่าของเดิม ดูท่าแล้วมันน่าจะรั่วเร็วนะครับแล้วก็พวกสวิตช์ ข้างล่างน็อตมันขาดคาก็เลยเบิกตัวนี้มาให้เลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องมาเชื่อมอะไร เสียหายนะครับ นี่สายเบรกหลังก็จะใช้เป็นยาวพิเศษนะครับ นี่จะใช้เป็นยาวพิเศษเพราะว่าสายตัวนี้มันจะยาวมาก สายเบรกหลังเบิกใหม่นะครับแล้วก็นี่บูท ไม่ใช่แหวนนะฮะแหวนอลูมิเนียมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ เนี่ยครับถ้าไม่เปลี่ยนมันรั่วนะครับ แหวนอลูมิเนียมนะครับแล้วก็พักเท้าครับผม พักเท้าหน้าพักเท้าหลัง เบิกใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่ไหวแล้วสลักอะไรต่างๆมันหลวมไปหมดแล้วนะครับ นี่พักเท้านะ ก็เบิกให้ใหม่นะครับ ส่วนโช้คหลังก็ยังได้อยู่ก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะโซ่ก็มีดังหน่อยเดี๋ยวหล่อลื่นจระบีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็คันนี้ถือว่าโทรมอยู่เยอะอยู่รายการ ที่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวคันนี้ ตอนแรกว่าจะล้างถังน้ำมันให้แต่ว่าถังน้ำมันสะอาดอยู่ก็เลยดูดแค่ฝุ่นตะกอนเปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันออก นะครับเพราะว่าน้ำมันข้างในนี่มันนานมันก็บูด เดี๋ยวมาดูครับ 2T ผมจะเติมไม่เยอะอันนี้ 2T เดิมมันก็มีอยู่ แต่ผมเทเอาเฉพาะที่มันไม่มีฝุ่นไม่มีตะกอนนะครับ มันก็เลยลดลงนะก็จะ ใส่แค่ให้มันใช้งานไม่ขาดไม่หมดแล้วก็ให้ไฟตัวนี้มันติดนะจะได้ดูเขาเรียกอะไร จะได้เช็คสวิตช์ด้วยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูวัดรอบนะครับ วัดรอบมันจะไม่ตรง อันนี้มุมกล้องนะครับมุมกล้อง นี่วัดรอบมันจะไม่ตรงมันจะเดินเบาเหมือนรอบมันสูงแต่มันไม่สูง ตัวนี้มันไม่ตรงเห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนเข็มไมล์มันก็จะกระสั่นกระดุกกระดิก เป็นที่สายไมล์หรือเป็นที่ตัวนี้ก็ต้องลองเปลี่ยนสายไมล์ดูแต่งบมันเยอะแล้วนะครับงบมันไปเยอะแล้วก็เลย <coughs> คันนี้ก็ระบบไฟก็ไล่ให้ใหม่หมดนะครับ แต่รถมันโทรมพวกสายไฟต่างๆนี่ ตัดต่อหลายจุดนะฮะก็ ไล่ให้นะฮะ แล้วเทสมาหลายวันแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นสูงผิดปกตินะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึง 2,000 นะ เสียงรอบประมาณนี้นะจะประมาณ 1,200 1,300 ไม่เกิน 1,500 เต็มที่อันนี้มันขึ้นมา 2,000 เกือบ 2,000 มันก็ตามอายุครับเรือนไม้น่าจะมีปัญหา อันนี้นมหนูเดินเบามันเล็กนะครับ ก็ต้องรอวอร์มเครื่องอุ่นนิดหน่อยถ้าสตาร์ทเครื่องเย็นๆตอนเช้าออกเลยไม่ได้ต้องดึงโช้คช่วยนะครับ ถ้าใส่ใหญ่ไม่ได้เลยใส่ใหญ่นี่รถวูบรถสะดุด น้ำมันมันเยอะนะ น้ำมันมันหนาไปคือคาบูไม่ค่อยดีเดี๋ยวดูไฟครับ ไฟ เดี๋ยวผมตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้ว่ามันเป็นที่อะไรนะ อันนี้ น่าเป็นที่ขั้วหลวมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเช็คขั้วให้ นะ ตัวนี้สีด้านนอกไม่ได้ทำ โอเคขั้วหลวมเดี๋ยวผมเช็คขั้วให้อีกที ครับก็ติดปกติ passing ติด โอเค สูงต่ำครับ ตัวนี้ใช้เป็นคือเขาใส่มาเป็นหลอดเทียมมันก็จะสูงกับต่ำมันยังสลับกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู สายมันตรงสีมันตรงนะครับ คาบูลวน คาบูไม่ค่อยดีเนี่ยปลั๊กเนี่ยสายมันตรงนะครับแต่ว่ามันสลับกันนะ สูงเป็นต่ำต่ำเป็นสูงแต่สายมันสีตรงอยู่ มันเป็นที่หลอดนะครับเป็นที่หลอดเป็นที่ขั้ว หลอดเทียมมันก็จะไม่ตรง ถ้าจะไปสลับตัวนี้พอเราใส่หลอดจริงเข้าไปมันก็จะสลับกันอีกที นะครับก็ใส่ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยสลับนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเร่งดูครับ รอบมันอาจจะเพี้ยนๆไปหน่อยนะรอบ <laughs> เสียงเครื่องก็นิ่งๆเงียบๆนะครับแล้วจะมีคลัตช์ดังหน่อย นะครับคลัตช์ก็เป็นคลัตช์เดิมก็จะดังหน่อยนี่ผมบิดคลัตช์ก็จะเงียบกริบ ถ้าปล่อยคลัตช์ก็จะ มีดังหน่อยนะครับ มันชุดคลัตช์เก่านะฮะก็จะมีดังบ้างนะฮะแต่เสียงเครื่องแน่นเงียบดีนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วแต่ว่าติดที่คาบูนั่นแหละนะคาบูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ test มาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ความร้อนอะไรต่างๆก็เช็คให้เรียบร้อยแล้ว นะเบรกหลังก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% เบรกหลังตัวนี้จะเป็นของเก่า เบรกจะ ลึกนิดหน่อย ตัวนี้ตั้งสุดแล้ว เสามันสั้นนะฮะเสาตัวนี้มันสั้น แต่ก็เบรกอยู่นะครับเบรกได้อยู่โอเคอยู่เบรกหน้าก็ เปลี่ยนใหม่ก็ หนึบๆนะ โอเคเดี๋ยวมาดูไฟ ไฟติดนะครับ ไฟไม่พอ ต้องปิดไฟก่อนบีบแต่ ไฟต่างๆติดหมดนะครับเบรกหน้าเบรกหลังติดหมด ดูไฟเบรกหลังนะครับ โอเคแล้วดูเบรกหน้าครับ โอเคนะครับไฟเลี้ยวก็ติดหมดนะครับ ก็ติดหมดนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับระบบไฟก็ประมาณนี้ ไฟตอนนี้ก็ติด หมดไฟสองไม้ก็ติดนะครับแต่นี้ตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับก็ติด นะครับหลอดมันก็เสื่อมตามสภาพบางหลอดมันก็สว่างมากสว่างน้อยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนหมด ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้ว เสียงเครื่องก็ใสๆครับผม แบตเตอรี่ไม่ได้เปลี่ยนใช้เป็นของเดิมแบตเตอรี่ นะครับของเดิมติดรถมามันจะดันๆตัวนี้หน่อย แต่ขันตัวนี้เข้าไปเยอะไม่ได้เดี๋ยวแตก ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ จริงๆมันควรเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบบบางกว่านี้นะครับ แต่งบมันบานปลายแล้วก็เอาเท่านี้ไปก่อนนะ แบตเตอรี่เดิมที่มากับรถมันยังใช้ได้อยู่ไม่เสื่อม โอเคก็เดินเบานิ่งๆครับ มีคาบูนั่นแหละที่ไม่ค่อยดี แล้วก็สูงต่ำมันยังสลับกันอยู่ นะฮะถ้าอยากให้สูงเป็นสูงต่ำเป็นต่ำก็ต้องสลับสายแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นหลอดแท้มันก็ต้องสลับสายกลับที่เดิมอีกนะครับ ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีครับแต่มันจะงงๆหน่อยสูงต่ำ มันจะสลับกันสูงเป็นต่ำต่ำเป็นสูง นะครับแค่นั้นแหละ นะฮะก็ประมาณนี้ครับ ความร้อนก็ปกติ ตอนแรกว่าจะล้างถังน้ำมันแต่ไม่ได้ล้างให้เพราะว่าถังใสอยู่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็ดูดฝุ่นดูดตะกอนออกให้แล้วนะครับล้างถังให้แล้วล้างแบบไม่ได้ใช้น้ำยา โอเคนะฮะสะอาด ก๊อกใต้ถังอะไรต่างๆก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างปรับจูนให้เรียบร้อย โอเค นะครับ อันนี้กุญแจมันหลวม <laughs> โอเคเดี๋ยวดับเครื่องสตาร์ทให้เพื่อนๆดูอีกที โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็พร้อมกลับบ้านตอนนี้จะมีอาการสะดุดที่รอบ 5,000 เพราะว่าเป็นที่คาบูนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรับจูนแล้วได้เท่านี้นะครับ ถ้าจะเอาบางกว่านี้มันจะสตาร์ทยากออกตัวยาก ถ้าแบบนั้นน่ะไม่สะดุด แต่สตาร์ทยากไม่ติด ติดยากออกตัวก็ยากต้องดึงโช้คตลอดเวลา ประมาณจนเครื่องอุ่นจนเครื่องร้อนนู่นแหละถึงจะปล่อยโช้คได้แต่เวลาเดินเบามันจะดับนะครับ มันจะค่อยๆดับไปเองถ้านมหนูนะมันเล็ก โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยแล้ว ก็รายละเอียดต่างๆมันเยอะนะครับ เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูมันก็อาจจะ พูดให้ฟังไม่หมดนะครับ มันเยอะตอนการประกอบการอะไรเกลียวต่างๆที่มันเสียมาเราก็ตามเกลียวให้ใหม่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ off run ใช้ได้ครับ off run โอเค ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับคลิปนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ